ลำเพลิน Official มาแล้ว โอ้ยไปให้พ่อนี้ <laughs> เออ ฮักเพลงกะนี่นี่
ฟ้าใส
ฟ้าใสโอ้ ไปเรียกให้ฟ้ามันคุมหน่อยสิลูก เออ
ตอนนี้ก็ใสแล้วค่ะ
ฮะ
ก็ใสแล้ว
มันไปใส่ไงมันก็ใสอยู่นี่ท้องฟ้าเกลี้ยงแล้วถ่ายรูปคู่กันหน่อยเลยลูก อ่าใครสวยกว่าก็ยิ้มนะหนึ่งสองสาม นี่ฮะ เดี๋ยวลักคลิปก่อนลักถ่ายก่อน นะ ร้อนมาก นี่พี่น้อง โอ้ยมาดแมน เฮ้ย <laughs> กล้องนี้ดีกว่าเนี่ย เขามาใคร มาใคร
สวัสดีค่ะน้องฟ้าฟ้าคุ้มค่ะ
ฟ้าคราม
น้องคะ
โอ้ย
น้องน้องไงก็เอื้อย
ใครใครเป็นน้องใครเป็นพี่
นี่นี่น้องหนึ่งนี่น้องหนูหนึ่งปี
อันนี้อันนี้อันนี้ยายเท่า
พ่อ
<laughs> ยิ้มสิลูกเอ้ยยิ้มสิฟ้าใสเป็นน้องปีหนึ่งสาวไฟสิบหก
ว่าอะไรสิบห้า
สิบห้านี่สิบเจ็ด อ๋อสิบหกโอ้พี่หญิงสิบเจ็ด อ่า
น้องน้องใหญ่ก็ใหญ่
น้องกินเยอะกว่า แล้วก็ ไอ้แก้มสิบห้า
แก้มสิบห้าค่ะ
เออแก้มหลุดโลก ไปไหนยังไม่มา
อยากอ่านนิดหน่อย แล้วคุณลองเพลงวัน
<laughs>
จะคล้องน้อง
อ้าวอีหลีเนี่ย บนอยู่บนรถตู้หลุดโลกเลยแหละ
อ๋อพ่อคิดถึงหนูเหรอ
ช่วงนี้คงจะพร้อมกัน
คิดถึงไง
เดี๋ยว
แล้วนะ
ไม่แก้มไอ้แก้มวันวันวันนั้นไอ้แก้มมาไปหลุดโลกเลยแก้มหลุดโลกเลย
เช็คสามเช็คเสียงครับช่วงนี้วิธีการด้านหน้าเวทีก็จะเริ่มขึ้นณโอกาสนี้ วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณอย่างสูงส่ง ท่านนายอำเภอพ่อเมืองอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
หน้าปก
นะครับผู้นำซอฟต์พาวเวอร์ให้ความสำคัญเรื่องหมอลำเป็นอันดับหนึ่งนะครับวันนี้ท่านมาเป็นเกียรติเป็นประธานในพิธี
ผู้จัดการมะเดี่ยวอยู่ที่นี่
อำเภอชักรองพึ่งโคกสูงนะครับ
เออมันเป็นไงไม่ได้นอน
ขอต้องขอบคุณท่านนายกนะ
โอ้ยคนเพื่อแตก
ง่วง
ครับอบตแพงครับอีกหนึ่งท่านที่มากด้วยความสามารถ ดูแลพี่น้องชาวบ้านแพงอย่างดีเยี่ยม ให้ความรักความเมตตากับพี่น้อง
มาซื้อตัวใหญ่กว่านี้ดิ
อันนี้เขาไม่ดูไปเนาะ
นายก
ซื้อตัวใหญ่กว่านี้หน่อยมีตัวละพันแปด
อำนวยสายทองนะครับและขาดไม่ได้ท่านกำนัน
พ่อ
ฮะ
คู่ใจ บริหารคู่ใจครับท่านกำนันสุรักษ์
พ่อเห็นอยู่ในรถหนู มีมีสายชาร์จพัดลมหนูบ่
สิริภูธรครับวันนี้
โอ้บริเห็นแล้ว
เป็นเกียรติประธานในพิธี
หนูเราเป็นบ้าจังหนูไปถิ่มไว้ใส่
เหนืออื่นสิ่งใดครับขาดไม่ได้
เออ
หนูถามมึงสิ
ท่านผอ.โรงเรียนบ้านแพง
หนูมีพัดลมอยู่ค่ะ
นะครับ
เออ
พ่อเพิ่นฝากมาให้เนาะพ่อหักแต่ว่า
หนองเหนือ ท่านวัชรินทร์
แบตน่ะมันบ่มีแม่พ่อ
นะครับวันนี้ต้อง
เออ
อันเอ้ยแบตมีแต่ว่าตัวชาร์จแบตแม่ค่ะ
ขอบคุณเจ้าของสถานที่
ไปซื้อเอาไปซื้อเอาไป
ครูบาอาจารย์
มันมี
ซื้อ
ครับคณะ
ขายอยู่
มีมีร้านรถโทรศัพท์เอาโทรแบตไปก็ดู
กรรมการการศึกษาทุกท่าน ขอท่านผู้นำหมู่บ้านทุกท่านครับ
จักหนูเอาไปถิ่มใส่ยังว่าแนวชาร์จ
แมนแมนแมน
หมู่บ้านพิเศษสุดขอบคุณไปยังผู้กำกับสภ.โกสุมพิสัยนะครับวันนี้มารักษางานอย่างดีเยี่ยมนะครับ
พี่โก ฮอดบ่ เบิ่งเบิ่ง
อีกสักครู่ก็จะเข้าสู่พิธีการ นะครับทีนี้ก็เรียนเชิญทางพิธีกรนะครับเพราะว่าจะเป็นการเริ่มไลฟ์สดเลยนะครับเพราะว่าบอสโชว์บอกว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ ท่านพิธีกรผู้ใหญ่นก
แล้วไม่ได้กินข้าว
นะครับ
เจ้าเสียเอาล่าง
ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
เนี่ยพี่น้อง
จะจะจะมองละห้าสิบ
เอา อันนี้นี่นี่เอาลูกอันนี้มันสวัสดีค่ะลูก
ได้ยินบ่ได้ยิน
เอาเอาเอาให้น้อง
ละห้าสิบ
โอเคแม่หนูให้ไปสองร้อยเลย
โอ้ยเนอะ
เสาสี่ชั่วโมง
ตอนนี้
ค่ะ
แฟนๆพี่น้องที่เข้ามารับชมทางไลฟ์สดทั่วประเทศทั่วโลกวันนี้เป็นการ
โอ้ย โอ้ย
ช่วยงานครับผู้ประสบอัคคีภัยพี่น้องชาวบ้านแพ
พ่อไทยพ่อพ่อเดียว
นะครับหมู่สิบสี่ทั้งสามหลัง
สั่งแล้วค่ะ
นะครับ
ยังค่ะ
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้แม่ค่ะ
หกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเรียนเชิญทางพิธีกรหน้าเวทีครับวันนี้เป็นเสาหลัก รุ่นพี่
สามสาว
หรือว่าเป็นอ้ายไง
สามสาว
ลองจากพระอำนาจ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอรูปแม่สามสาว
ไป ครับทีมงาน เป็นหน้าที่ของทีมงานช่วงแรก ซาวเช็คไปเรื่อยๆแล้วก็พบกับพิธีกรครับ
น้องนี่นี่เข้ามาค่ะ
สวัสดีพี่น้องแฟนๆทั่วโลกทั่วประเทศไทย จบบทเพลงนี้ก็เรียนเชิญท่านประธาน
ขนาดสิ
หมดแรงเห็นนอนอยู่ในเต็นท์
แม่นค่ะ
โอ้ยเนาะ
ก็จะนี่กินหอดเขา
อันนี้ต่อคลิปก่อนให้มันจบแปดนาทีก่อน เป็นยังไงมารถผู้ใด
มีโฟมบ่ค่ะขายบ่หรือให้ฟรี เอาเอาโฟมหนึ่งคน
ฮะ
ขายบ่ค่ะ
เป็น เอ้ยเป็นยังไงมารถไผ
มารถไม่ปิงค่ะ
โอ้
ในนอนแต่แค่น้ำรถนี่แหละค่ะมา
โอ้ ยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เพราะมันบอกมันเป็นเบอร์เบอร์แม่ก็เบลอร์เบลอร์เอาของไปให้ลูกสเปรย์ค่ะเอาสเปรย์ไปบ่ได้ขึ้นมามื้อนี้
นี่อย่างซื้ออย่างนะ เหรอ
ก็เลยต้องซื้อใหม่
อืมร้องคนละกี่เพลง
ฮะ
ร้องคนละกี่เพลง
คนละเพลงค่ะขึ้นแค่รอบเดียวแต่ว่าเพิ่นให้อยู่ต่อบัดทีนี้มันมันค่ำแล้วแหมมันบ่ายสามแล้วหนูก็เลยขออนุญาต
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วเด็กน้อยชุดนั่นแหละอยู่คนละกี่เพลง
ชุดหมายถึง
ไอชุดลำโชว์ลำเพลินโชว์อะ
อ๋อนั่นล่ะค่ะขึ้นชุดแรกเลย
อ๋อแล้วก็กลับกันเลย
บ่ค่ะนั่งท่าเพิ่นสั่งก่อนตอนแรกเพิ่นสิให้อยู่ต่อแต่ศิลปินมันหลายคนแหมค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ศิลปินมาจากข้างนอกอีกหลายเลย
อืม
ตอนพวกหนูออกมานี่ห้าโมงกว่านี่ออกมาจากโดมอ่ะ
อ่าฮะ
ผ่านมายังบ่ทันได้เลิกอยู่ค่ะ
โอ้ยเมื่อคืนหนึ่งยันคืนนู่น
อืม เต็มเลย
นี่ครับเราตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวทีครับ ไม่เงียบแหม่ม
มาพ่อไปกินข้าว
เอาเอาไปไป
ได้ก๋วยเตี๋ยวไปสู้ลูก
เอาเอา นี่ครับ บรรยากาศหลังเวทีครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้อง เนาะ ฮักแพงหลับไปแล้วไม่ได้ถ่ายหรอกครับพี่น้องว่าจะต่อคลิปให้มันจบตั้งแต่ กลางเว้นแล้วครับผมโทรศัพท์มันนอกครับมันร้อนหลาย อ่าพี่ขมอด ซื้อยัง โอ้ซื้อเครื่องแต่งหน้า หน้าบนไหล
ตัวน้ำบ่ไหลมันใส่ได้ บ่เป็นไหลบ่แห้งดิ
เขาเวลาหมอลำมาเขาก็ปิดน้ำ โอ้
โอ้ย ไปใส่กับบ่มุมเจ้าอีหลีเนาะ
เออ โอ้
ไปใส่กับมาพ่อแต่เจ้า มันนั่นว่าสิกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน บ่ยอมกลับบ้านอีก
กับบ่ได้
ไม่ดัง
สุธิรักอยู่ที่นี่เอ้ย
โอ้เลย
ของแท้ดิเอา เออทำเป็นจุจะจุจะ มีความลับความในความประเด็นด้วยนี่ เออ
โอ้ยผมไปติดตำหู
นี่คือร้านค้าหลังเวทีอาหารตามสั่ง นี่ครับ ถ้าคนไม่เคยเข้ามาหลังเวทีก็จะไม่รู้บรรยากาศด้านหลังเวทีเป็นแบบไหนแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะลักษณะแบบนี้นะพี่น้อง สีสันครับ เป็นยังไงครับหลังเวทีครับพี่น้อง จูดจาดปาดปึ้มครับพี่น้อง น้ำเปล่าน้ำใสน้ำขาว สวัสดีค่ะ โอ้ยตามอย่างนู้นอย่างนี้สุดยอดสุดยอดสวัสดีค่ะ